สำหรับบทเรียนสุดท้ายนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่าง 3 กิจกรรมการสร้าง self-esteem ให้กับเด็กๆค่ะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยสำหรับเด็กและวัยรุ่นนะคะ เราไปดูกันที่กิจกรรมแรกค่ะ กิจกรรมที่1นะคะ คือฉันเป็นคนจุดๆๆก็คือให้นำรูปภาพของเด็กติดไว้ตรงกลางกระดาษ A4 แล้วก็เขียนชื่อเล่นไว้ จากนั้นก็เลือกคำศัพท์ที่ตรงกับตัวเองให้มากที่สุด แล้วนำไปติดรอบๆรูปภาพ โดยสามารถตกแต่งให้สวยงามตามจินตนาการได้เลยค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับเด็กๆ ให้เขารู้สึกมั่นใจ รักแล้วก็นับถือตัวเอง และสร้างความสัมพันธ์ที่น่ารักระหว่างผู้ปกครองแล้วก็เด็กและก็ครูได้อีกด้วยค่ะ กิจกรรมที่2นะคะ บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับฉัน หรือ something about me เป็นกิจกรรมที่เด็กคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองสามารถทำร่วมกันได้ จะเป็นกิจกรรมที่ง่าย ๆนะคะ ให้เติมลักษณะที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวเอง พร้อมกับให้เหตุผลประกอบนะคะ เช่น เพื่อนของฉันคิดว่าฉันเจ๋งเพราะจุดๆๆฉันรู้สึกมีความสุขมากเมื่อจุดๆๆเราก็ให้เด็กลองเขียนคำตอบมาค่ะ การทำกิจกรรมนี้นะคะ จะสามารถช่วยให้เด็กได้บอกถึงลักษณะของตัวเองในเชิงบวกทำให้เด็กรู้จักตัวเองมากขึ้น เป็นการสร้างรากฐานแห่งความภาคภูมิใจของตัวเองนั่นเองค่ะ กิจกรรมที่ 3 มอบหมายหน้าที่ให้ทำเด็กๆจะรู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าถ้าหากได้รับความเชื่อใจให้ดูแลหรือว่ารับผิดชอบในการทำหน้าที่บางอย่าง โดยเลือกกิจกรรมที่ง่ายเหมาะสมกับวัยของเด็ก เช่น การพาสุนัขไปเดินเล่น หรือว่าช่วยคุณแม่ถือของ หรือให้เด็กๆลองสลับกันเป็นหัวหน้าห้อง หลังจากทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ ก็ควรชื่นชมเขาด้วยค่ะ แต่เป็นการชื่นชมแต่พอดีนะคะ ถ้าในกรณีที่ทำผิดพลาด คุณครูก็สอนว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ควรทำไม่ควรดุด่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรง เพื่อไม่ให้เขารู้สึกแย่หรือว่าท้อนะคะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมทุกท่านสามารถศึกษาได้จากใบความรู้ของบทเรียนนี้ค่ะ คุณครูท่านใดมีเทคนิคดีๆ ก็สามารถมาร่วมแบ่งปันให้กับท่านอื่นได้ จะได้นำไปปรับใช้กันนะคะ มาร่วมกันสร้าง self-esteem ให้กับเด็กๆ ให้มองเห็นคุณค่าในตัวเอง และมีแรงผลักดันให้สามารถออกไปทำสิ่งต่างๆ ให้กับตัวเองและสังคมกันนะคะ